สวัสดีครับผมแก๊ปธนเวทนะครับ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเกิดขึ้นมาจากหลากหลายองค์ประกอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างวัสดุตกแต่งเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำหนึ่งวัสดุนะครับก็คือเป็นถังเก็บน้ำของ DOS ครับนี่คือถังเก็บน้ำที่มีความพิเศษมากๆเพราะว่าเขามีคุณสมบัติในการกำจัดแล้วก็ยับยั้งเชื้อโคโรนาไวรัสครับโอ้โหหลายๆคนได้ฟังแบบนี้น่าจะรู้สึกเหมือนผมตอนที่ผมได้เห็นผ่านทางสื่อครั้งแรกเลยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีถังเก็บน้ำที่มีคุณสมบัติแบบนี้ด้วยหรอแล้ว มันจำเป็นไหมอะแล้วถังเก็บน้ำเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยยังสามารถใช้การได้ไหมนะฮะต้องบอกว่าเป็นถังเก็บน้ำที่คิดแล้วก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคนี้จริงๆที่เราหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงคุณสมบัติดีแค่ไหนราคาเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ นี่แหละครับทุกคนแบรนด์ที่ผมพูดถึงครับ DOS Life นี่เองมีพี่พนักงานขายอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราให้เขาแนะนำให้หน่อยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำให้หน่อยครับ
ตัวนี้ จะเป็นนวัตกรรมจาก DOS Life นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เราพัฒนาจากความใส่ใจต่อผู้บริโภคนะครับจะเป็นในส่วนของตัวสินค้าที่สามารถยับยั้งนะครับตัวเชื้อโคโรนาไวรัสและแบคทีเรีย
ครับ อา ครับ
นะครับโดยจะมี2รุ่นนะครับก็จะมีตัว DOS นะครับ Natura KV นะครับและ
ครับ
DOS Metallic KV ครับผม
ทีนี้นวัตกรรมที่บอกว่ามันกำจัดและยับยั้งโคโรนาไวรัสเนี่ย มันทำยังไงครับมันเป็นการเคลือบสารอะไรหรือว่าวิธีการเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเราจะได้รู้ว่ามันช่วยเราได้ยังไงบ้างครับ
ครับ เราใช้นวัตกรรม compound นะครับ
ครับ
compound ในเรื่องของการตัวเรานำในส่วนของนวัตกรรมนะครับตัว Advanced Silver Combac นะครับ Antimicrobial
อา ครับ
นะครับ ตัวถังนะครับจะมีปล่อยประจุนะครับของ AG+
ครับ
นะครับเข้าไปดักจับนะครับยับยั้งและทำลายเชื้อโคโรนาไวรัสและแบคทีเรียต่างๆได้สูงสุดถึง
อืม อา
99.99% ครับ
ครับ คุณสมบัตินี้จะอยู่คู่กับถังไปยาวๆเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อครับโอ้โฮ work เลย ผมเห็นมีด้านหลังมีคำอีกหนึ่งคำว่าถังเก็บน้ำรายแรกและหนึ่งเดียวเลยเท่ากับว่าในท้องตลาดอาจจะมีแต่ว่าคุณสมบัติไม่ใกล้เคียงเหรอครับ
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าณปัจจุบันนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ
ครับ
ตัวของ DOS Life นะครับเป็นรายแรกและรายเดียวจริงๆนะครับที่ให้ความใส่ใจและพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมในส่วนของการยับยั้งนะครับตัวโคโรนาไวรัส
อืม ครับ ครับ
และตัว แบคทีเรีย
อืม
นะครับแล้วก็มีการทดสอบจริงจากสถาบันในประเทศไทย
ครับ
ใช่ครับเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยณปัจจุบันตอนนี้ครับครับ
อา แล้วก็ในเรื่องของงานดีไซน์ก็มี2แบบอันนี้คือ Natura นี่บอกอยู่ สวยเลยนะครับ อันนี้ก็จะลวดลายมันจะเป็นลายแบบมีความเป็นธรรมชาตินิดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มี2สีให้เลือก
ใช่ครับสองสีนะครับก็จะมีตัว Loft Grey นะครับแล้วก็ตัว
เห็น ตรงนี้ใช่ไหมครับ
Arctic Grey
อา
นะครับ
อันนี้คือ Arctic
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว Arctic Grey ครับตัว
จะเป็นแบบ ออกขาวๆนะเทาอ่อนนะฮะครับ
Loft Grey จะเข้มขึ้น ใช่ครับ
ล้อก็จะเป็นเทาเข้มขึ้น
ใช่ครับ
และอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Metallic KV
ตัว Metallic KV ใช่ครับตัวคุณสมบัติ
ครับ อันนั้นมี2สีเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ครับจะมี2สีครับตัว Metallic KV นะครับก็จะได้ในเรื่องของความเงางาม เพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปได้ใน Facebook ของ DOS Life นะครับรวมไปถึงเว็บไซต์ dos.co.th ด้วยนะครับภายใน Facebook เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายเลยแล้วก็จะมีการบอกด้วยว่าเนี่ยเขาจะมีการไปออกบูธที่ไหนนะก็ลองติดตามดูนะครับเผื่อเขามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษรวมถึงอาจจะมีเกมให้ร่วมสนุกแล้วก็สามารถไปติดตามกันได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มั่นใจปลอดภัยเลือก DOS Life ครับ